สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้กะกลับมาพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับ KruFai แล้วก็คุณแม่แสง นะคะ ตอนนี้ก็คือเขาจะออกไปตลาดนะคะ ไปซื้อเครื่องมาเฮ็ดขนมจีนน้ำยาเนาะพอดีว่ามีวันเกิดญาติเด้อค่ะ เพิ่นก็อยู่ต่างประเทศแล้วบัดนี้ เพิ่นก็อยากแบบเฮ็ดบุญวันเกิดจังซี่ก็เลยให้แม่นะคะ โอนเงินมาให้แม่ให้เฮ็ดข้าวปุ้นไปแจกคนไปเลี้ยงคนนะคะ ตอนนี้มาถึงตลาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอคุณแม่กดตังก่อนเนาะนะคะทานแล้วกดเงินก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเข้าไปเดินในตลาดไปหาซื้อเครื่องมาเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นกินแซ่บๆนะคะ ตอนแรกว่าจะเฮ็ดคลิปอันตำบักหุ่งต้านโควิด แต่ว่าแม่พอดีมีงานเข้ามาพอดีเนาะก็เลยอ่ะถ้างั้นวันนี้เราจะทำคลิปขนมจีนน้ำยากันแล้วกันนะคะ บอกเลยว่าฝีมือเฮ็ดกับข้าวคุณแม่นี่แซ่บจังซี่เลยค่ะ แซ่บมาก
ไป
คุณแม่ข้าวปุ้น ภาษากลางว่าอะไรข้าวปุ้น
ขนมจีนค่ะ วันนี้เราจะมาซื้อขนมจีนค่ะ
ขนมจีนนะคะ
ไปทำน้ำยาลาวค่ะน้ำยาป่า
โอเค น้ำยาป่า คือถ้าภาษาอีสานก็ว่าน้ำยาลาวเออ
ค่ะ
น้ำยาลาวถ้าเป็นภาษากลางก็น้ำยาป่านะคะไป
น้ำยาลาว ได้
พาคุณแม่เดินไปนะคะ เราจะไปไหนก่อน ไปข้างในก่อนปะ
ใช่เราไปหาซื้อปลาซื้อผักก่อน
โอเค อุ๊ยทุเรียน เราชอบทุเรียนมากบอกเลย <laughs>
กิโลละ 30 ตรงนี้มีขนมจีน
อยากกินทุเรียน
ผู้ฝ่ายว่าซั่นนะ
อยากกินทุเรียน
ผู้ฝ่าย
<laughs> แม่ค้าทักนะคะแม่ค้าจำได้เพราะว่า ลูกค้าประจำนะคะ ซื้อป่นกับเพื่อนประจำนะ
ผู้ฝ่ายอะไรนะ ผู้ฝ่ายว่าอยาก
แม่สวัสดีค่ะ <laughs> แม่ค้า
มาอันนั้นอยู่
ค่ะมาซื้อขนมจีนค่ะแม่ คือช่วงนี้ตลาดก็จะยังไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่
อ๋อเพิ่นทันได้เปิด
ใช่ แม่จะซื้ออะไรบ้าง แม่ก็ซื้อเอาที่เราซื้อได้ก่อน
มีกระชายบ่คะนี่
ต้องมีกระชายก่อน
ลงจั่งใดนี่ เอาสองถุง
ใช่เอาอะไรอีก
เอากระเทียม เอาหอมแดง ได้ละหอมแดง
นี่ปะแม่อันนี้ปะต้องใช้พริกอันนี้ได้ไหมคะ นี่หอมแดง
ไม่เอาพริกอันนี้เอาพริกแห้ง
อ๋อ
เอาพริกแห้งแล้วก็ซื้อนั่นเอา แก่มาก
มีขิง มีกระชาย
เอาเดินดูเอารายการมาก่อน มันถึง
มีกระเทียม
ได้ไปหมด
มีหัวหอม หรือถ้าเป็นภาษาอีสานจะบอกว่าหอมแดงค่ะ
ค่ะ
เนี่ยเอิ้นว่าหอมแดง
ใช่ละหอมแดงแล้ว
หอมแดงหมดบ่เพิ่นเฮ็ดเป็นกระจาดแล้วไปเมืองร้านนั้นก็ได้แม่ มันน่าจะน้อย
เดี๋ยวก่อนนะ
<laughs> ดูรายการก่อนค่ะ
พริกแห้ง
ขิงกระชาย
ขิงกระชาย
มีการแบบ list มาด้วยนะคะ รอบคอบมาก
ค่ะ มันถึงไม่ลืม
ต้นหอมนะไง
นี่ใบมะกรูดบ่ เอาให้สักกำหน่อย
ใบบักกูด
เอา10 บาท
ต้นหอม นี่เด็กต้นหอม คันเป็นภาษาอีสานคือบอกหอม
มาเท่าไหร่นี่
หอมบัว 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 นั่นคือหอมบัวนะคะ ต้นหอม บางคนก็เอิ้นว่าหอมเขียว เพราะว่ามันก็สิ
บ้านเฮาเอิ้นผักบัว
หอมบัว
หอมบัวหอมป้อม
ผักบัวก็ได้ หอมป้อม อะไรอีกอะแม่หมดยัง
หอมแดงแล้วบ่มี
ไปดูร้านนั้นก็ได้กับพริกแกงอะไรของแม่
110 บาทจ้ะ
ร้านนี้เราซื้อหมด110 บาทนะคะ แม่เรือยังแน่บ่นี่ ปลาบ่แม่จะใช้ปลายังเฮ็ดน้ำ
อันนี้หอมแดงก็ยังเหลือตีนไก่ลูกชิ้น
ฮะ คุณแม่จะใช้ปลาอะไรคะทำน้ำขนมจีน
ไม่เอาปลานิลหรือปลาดุกดี
ปลาดุกไหม
เนาะมันค่อยแซ่บเนาะปลานิลเดี๋ยวเอาใส่ถุงแล้วค่อยหมดแล้วนี่บ่
ปลาดุก <laughs> ขออนุญาตขอลืม
คือความหมายย่านของบ่ครบแล้วมันสิยาก
<laughs> ตอนนี้เราก็ได้วัตถุดิบที่จะไปทำขนมจีนน้ำยาแล้วบางส่วนนะคะ ประมาณ
ได้
70% แล้วนะคะ เหลืออีกประมาณ 30% แม่อะไรนะ
โอ้นี่เด้ นะ
แม่จะไปไหนเนี่ย จะซื้ออะไร
ไปซื้อหอมแดง
เหลือหอมแดง
ถุงเดียวบ่พอ
ปลา แล้วก็ อะไรอีกอะจำไม่ได้ <laughs> โอเคร้านนี้เราก็จะซื้อหมดอีก53 บาทนะคะ110 บาทนั่นอันนี้หนูถือให้เอามานี่
บ่แม่สิบ่เป็นหยังแม่สิเอาเงินใบนี้เก็บไว้ซื้อเอา
ไม่มันจะอุญุอาญาเจ้าของมานี่จะถือให้ ตัวเองก็ได้ดูกระเป๋าเลยน่ะ
มันเอาเงินออกมาหลายโพด ซื้อใบเดียวพอโอ้นี่ไงชูรส
นะ20 บาท
พอไหมคุณไฟ
อย่างอื่นเหรอวะ
เอา2 ถุง มันจะตัว นี่แหละอย่างอื่นก็ชูรส
ลูกชิ้นไงแม่
ลูกชิ้นปลาจะเอาไปใส่อันนั้นใส่มัน
ลูกชิ้น
ถ้าน้ำยาลูกกิน
ใช่น้ำยาขนมจีนจ้า
ปลานี่ก็ต้องเท่าไหร่
30 บาท
เอาอีกถุงเอาถุงนึงจ้ะ
สองถุง
เอาอีกถุงนึง
อืม
เอามายังว่าสิถือบ่เป็นหยังเอามานี่
ลูกชิ้น เพราะว่าแม่นตีนไก่ซั่น
ย่านลูกหนักเลยเนี่ยเอามานี่
อืม
นี่ไงเพื่อนมีพริกน้ำยาสำหรับมีพริกแกงสำหรับน้ำยาขนมจีนไหมคะ
เออ
เออต้องทำ
ขายจั่งใด
โลละ80
เอาครึ่งโล เดี๋ยวปลา
ร้านนี้เราจะได้เป็นพวกเครื่องแบบว่ามีผักนะคะ เป็นแบบถั่วงอกค่ะ ลูกชิ้นปลา ถุง แม่จะแบบเฮ็ดเป็นชุดเป็นชุดเป็นถุงเอาไปให้คน
เป็นนี้เนาะพี่เนาะ
ค่ะ
218 บาทพี่
ค่ะ
218 บาท220ไปเลย
ค่ะ
พ่อคิดพริกแกงหรือยังอะคะ
คิดเรียบร้อย
โอเค
คิดแล้ว
อ่ะ220ไปโลแม่
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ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 
นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ก็ย่างเอาของมาเก็บไว้รถก่อนนะคะ แต่ละคนหิว อุยุอาญะจะหน่อยค่ะ อุยุอาญะก็คือพรุงพรังนะคะ ก็คือใช้กับเวลาที่เราถือของหรือแบบขนของเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ มันดูพรุงพรังนะคะ ภาษาอีสานก็สิว่าอุยุอาญะนะคะ ถือของอุยุอาญะประมาณนี้ เดี๋ยวเราเอามาเก็บที่อีล่าเราก่อน อีล่าจอดไกลเติบค่ะ ตอนขับรถมา มันบ่มีหม่องจอดไกลๆ <laughs> จอดไกลได้ย่างมา อ่ะ เราเจอแล้วค่ะ เป้าหมายของเรา ตอนเนี้ย หิวและเหนื่อยด้วย แวะ นี่ไง <laughs> สวัสดีค่ะ เรามาดูกันว่าเราจะกินอะไรนะคะ
คือเราหิวน้ำแล้ว
หิวแล
เนี่ยแม่จะเอาอันเนี้ย
้ว ในแม่สั่งเลยชาเขียวนมหนึ่งค่ะ อยู่นี่มี brown sugar ไหมคะ ไม่มี เราเอาอะไรดี
นี่อะไรอ่ะอ๋อ ชานม
ชานมไต้หวันชานม เอาชานมเผือกค่ะหนึ่ง คุณแม่เลี้ยงเหรอคะ
ค่ะเลี้ยงค่ะวันนี้ค่ะ
โอ้ย ปีลูกสาวนะคะ
วันนี้จะมาซื้อขนมจีนค่ะ
อ่าฮะ
ไปแจกคนเลี้ยงคนค่ะ
กดแล้วปีลูกสาว
<laughs>
อ่ะ เหลืออะไรอีกคะในตลาด
เหลือปลาเหลือหลายอย่างอยู่ค่ะ
มันจะมีไหมเนาะแม่ปลาน่ะ
ปลา
คือปลาสามารถเขาจะมาแบบว่าเย็นๆแต่ว่ากันย่างมันก็ได้เพื่อความชัวร์
เอาก็มีเนี่ย
ดูมีคนเปย์เรา
มันบ่ได้เฮาก็ปลานิ่นแล้วปลานิ่นเฮ็ดก็แซ่บอยู่
เออ เอาทำบันไดอีดี
เพราะว่าเครื่องเฮาเอ้าทำไมเป็นอย่างนี้
แม่มาทางนี้
<laughs> หลงทาง
หลงสน หลงสนนะคะ มีความหลงสน โอเค
ตอนนี้เราได้ปลานิล
ตอนนี้เฮาตั้งน้ำขึ้นมาเด้อค่ะ ก็สิเอาปลาลง
จ้ะ มื้อนี้เฮาได้ปลานิล
ปลานิลเนาะ
ค่ะ ได้ปลานิล
จักโต แม่ซื้อมาจักโต
สองตัว ซื้อมาสองตัว 3 กิโล สองตัว นี่
มื้อนี้สิเฮ็ดน้ำยาลาวค่ะ เป็นปลานิลเด้อค่ะ ที่จริงอยากได้ปลาดุก แต่ว่าปลาดุกบ่มี เฮากะปรับตามความสะดวกเฮาค่ะ เป็นปลานิลค่ะ กะแซ่บคือกันแม่ว่า